แปลกๆอ่ะ
ดีแล้วตัวมัน
สวัสดีครับพี่น้องขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องกานตะลุยการเกษตรพอดีมื้อนี้เอื้อยอ้ายเพิ่นมาจากอำเภอหนองกรุงศรีครับ มาจากอำเภอหนองกรุงศรี เพิ่นกะ มาเอาขี้หมูอัดเม็ดนำแล้วก็พอดีเพิ่นพาเพิ่นออกมาเยี่ยมมึงแปลง มันเฮา2ไร่ครับตรงนี้สถิติปีกายได้12ตันครับบอกเลย2ไร่นี่ครับ
ต้องตัวนี้
ครับวันนี้เพิ่นก็เลยพาเพิ่นมาเมืองเพิ่นสะออนเพิ่นก็เลยว่า อยากรู้ว่ามันนี่หัวบ่ <laughs> แต่ขวากับบ่กล้ากดขุดเสียดายเอาพี่น้องเพื่อเพิ่นอยากเมืองเอาเมืองนำกันนะครับเด้อ เมืองนำกันครับผมก็บ่รู้คือกันเพราะว่าฉีดกดหัวเทื่อแรกนะครับ
อืม
ครับกดหัวเทื่อแรก
โอ้ใหญ่
ครับ ครับ เป็นจังได
เป็นตะดกแต่
ฮะมันสิออกไปทางใดล่ะ
เครื่องเดียวทั้งนั้นพอแล้ว
มันมีไปเบิดแล้วมัน
เฮ้ยมันดกบ่ครับ
ดกดก
โอ้น่าโอ้พุ่น ป้าเจ้าของกับบ่กล้ามึงครับ <laughs> พุ่นดกบ่ครับพุ่น มันเป็นสั่นเป็นสั่นบ่เนาะดกอยู่ได้เนาะ
นับเอาเบิ่งเครื่องเดียวนะ
เอาเครื่องเดียวกับพ่อเอ้ยเสียดาย <laughs> เป็นจังไดครับดกบ่ พุ่นโอ้ยนั่นเห็นว่าล่ะครับนั่น ป้าโธ่
บ่ทันได้ใส่ปุ๋ยทั้งทั้งดินจัก
บ่ครับยัง
ใส่แต่ไอ้
ครับนะ แน่นั่น
ฉีดแต่อัน
ว่า บัดนี้เฮาเมืองดินมันก็เป็น เขียวๆกำๆต่างละเด้
อืม
มันได้กินดูนี่เด้ซุมันบ่ละลายนี่ไหมเฮาเมืองเม็ดมันนี่ไหมนี่
อื ม
มันสิค่อยๆปลดปล่อยออกเรื่อยๆเบิ่งห่างเฮาก็ได้กินไปเรื่อยๆเห็นไหม
อืม
นี่ไหมพูด สะอ่อน
เครื่องเดียวเด้นี่
แค่ครึ่งเดียวเฮานับหัวเอานับหัวมึงก็ได้ครับนับหัวเจ้าของประกาศกลจิ
นับว่า
<laughs> เอาเพิ่นอยากเห็นเอา1
เสียดายติ
2 3 4 5 6 7เอาเครื่องเดียวกับ7แล้วอีกเครื่องนึงตีไว้ซะหาซะตีว่า ต้นละ10หัวบ่อยู่เนาะพอเนาะ
อันนี้มันสิเป็นหัวอยู่เด้นี่
เป็นครับเป็นเนี่ยเป็นอะไรครับ หัวดีบ่ครับหัวดีบ่
โอ
ดีอยู่
้
เอื้อยวางได้เอามึงต้นซ้ำนี่ได้บัดนี้ผมสูตรกดอะไรนี่เทคนิคการสูตรกดนี่
ดีอยู่ดกอยู่
มันจะบ่ขึ้นยอดครับบาดนี่มันจะเป็นขออยู่ที่เลยนี่เจ้าสังเกตนี่เอื้อยมึงเห็นบ่นี่
อืม
นี่ มึงนิ้วมึงต้นมันซ้ำใหญ่กว่านี่เปิดแต่ว่าบาดนี่มันเริ่มอยู่ได้บาดนี่
อ๋อ
เห็นบ่นี่เทคนิคเนี่ยเทคนิคเอิ้นสูตรกดระเบิดหัว ครับ
ผ่านผ่านผ่าน
น่าโอเคเป็นไงครับผ่านบ่
ผ่านผ่านผ่าน
จังได๋กะพี่น้องถ้ามึงแล้วมีประโยชน์กับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับผมช่องกานตะลุยการเกษตรมื้อนี้ไปไหนเอ้ยอ้ายมามึงแล้ว
ดีอยู่ดี
พอใจอยู่
เฮ้ยดีอันว่านะ
พอใจพอใจพอใจ
น่าเห็นบ่ล่ะครับนั่นคนที่บ่เชื่อบัดนี้เจ้ามึงดินผมมันสิเป็นเขียวๆไปเลยเด้บัดนี้นี่ตัว72จะเป็นนี่ครับนี่ก้านนี่
อ๋อ72
นี่ตัวนี้จะเป็นเกษตรยักษ์ตัวนี้พวงเพชรแต่ว่าบ่พื้นผมเนี่ยผมมักพวงเพชรเด้
อืมพวกเพชรดกตัว
สังเกตแล้วพวงเพชรนี่
พงเพชรแม่นแม่นพงเพชร
มันสิเจริญเติบโตได้ดีกว่าเนี่ยแต่ว่าอันดับ2สิเป็นเกษตรยักษ์
พงเพชรใบมันสีใหญ่กว่ากันนะใบมันดีคุ้ม
แม่นแม่น
งามเร็วงามเร็วคุ้มหญ้าเร็วแล้วก็
ยาได้ดีนะฮะ อืม
รักษาง่าย
แม่นนี่นั่นมันถือยาอ้อยมันอยู่ทางผุ่นไหมครับ นี่ถ้าที่ย่างก็สิพาย่างอ้อมไปเมืองก็ได้แต่ว่าตัวที่ฉีดใบหยิกอยู่นั่นที่มันขึ้นมันมีใบหยิกอยู่มุมต้นอ้อยอะครับ มีสามต้นถ้าอยากไปเมืองก็อยากไปสิพาไปเมือง เอาย่างเมืองก็ได้ครับย่างเมืองเรื่อยๆครับย่างชมเรื่อยๆ อ่ะ มาเรื่อยๆมาให้เห็นกับตาปฏิบัติตัวกัน บุญยคนวัดตัวขายโอ้เจ้าตัวขายปะแต่ว่าผมอยู่ใส่อยู่นี่ผมใส่ละสี่สอบเลย บอกตรงๆเลยครับใส่ละสี่สอบ
ก็คุ้มค่าอยู่ถึงว่าเฮาบ่ได้ใช้เคมีเคมีมัน
ฮะ แม่น แม่นแต่ว่าผมมาใส่ลูกขยันสีน้ำหมักที่เว้าสู่เอ้ยฟังหน่อยไหม
แม่นๆ
พูด
ที่หันก็ฉีดคือกัน
หันหน้ามาไหมหันหน้ามาสักหน่อยนะครับโอ้กดเยี่ยมมาจดไลค์ให้จักบาทแน่โอเคบ่ครับผ่านบ่สมคุยบ่ครับนี่สมคุย
ผ่าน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 ค่ะ
<laughs> โอเคการันตีครับ มันก็มีหมองงามบ่หมองงามเด้อเอ้ยอ้ายเอ้ยแต่ว่าให้สังเกตต้นมัน ต้นเฮาสิเป็นอวบๆแล้วก็หยุดทันทีเลยสังเกตบ่
อืม
เออมึงครับมึงเลย ครับ เนี่ยนี่72แต่ว่า72ผมแต่ว่า ลำมันผมก็สะอ่อนเด้อ72
72มันดีเด้
ฮะ
ตามที่
ดีบ่ครับ
เห็นอันนั้นดี
นี่ผมมึงลำมันแต่ว่าผมถ้าพิสูจน์หัวมันคือกัน ผมก็รอแต่ว่าผมว่าสิ ใจผมว่าแม่นเดือนพฤศจิตุลาพฤศจิกาเนี่ย
หัวบ่ดีดอก
แม่นบ่บ่สู่พวงเพชรบ่ครับ
แม่นแม่น
เรื่องพวงเพชรบ่สู่พวงเพชรคันเรื่อง
จังว่าเอาผมมามึงแล้ว ผมว่าตอนนี้ผมให้พวงเพชรเป็นหมายเลขหนึ่งเด้
คงเพชร
สำหรับแปลงของผมเด้
ก็ได้การอยู่
แม่นบ่ครับ โอเคสะออดงามเนาะพี่น้องเนาะ โอ้งามนี่ล่ะจังว่าอยากให้มาเมืองมาเมืองแล้ว มันจังได้เห็นได้รู้ซั่นเด้นี่
ประมาณนี้
ครับพาเยี่ยมชม มันก็มี ไปแต่ว่าผมมาใช้ฉีดหญ้าเอาไหม ฉีดเอาเจ้าของบ่มีเวลา
เพื่อบ่หลายดอกหยังตอน
ตอนนั้นมันเน่าบ่พอ เออนี่ถอนมันก็ได้ครับ
อ๋อนี่ล่ะนี่ล่ะลักษณะที่มันเป็นนี่ล่ะปัญหามัน
ถอน เออ แม่น เอออ้าวมันดูมันเน่าย้อนหยังมันดูครับ
นี่ล่ะนี่ล่ะนี่ล่ะมันเป็นจังซี่ล่ะนี่
เออ มันสิรอดบ่เจ้าวะอันนี้มันเป็นนี่เห็นบ่เงาเปื่อยๆนั่นเห็นนั่นนี่
นี่ล่ะนั่นล่ะนั่นล่ะนั่นล่ะมันเป็นจังซี่ล่ะนี่ล่ะปัญหามันน่ะ
นี่ ผมว่ามันน่าจะเจ้าว่าผมว่ามันน่าจะเกิดความชื้นบ่
มันเป็นเชื้อรา
เป็นเชื้อราเลยบ่ แต่ว่าถอนถ้าถอนผมก็ว่ามันต้องมีหัวอยู่เด้
มี
มีเรื่องมี
หัว
เออ
แน่นอน
มีอยู่
เฮาปล่อยไว้เนาะ หรือจังไดพ่อ
ก็จังว่าอยู่หั่นเอาไตโคเดอร์มาเอา
นี่ นี่เห็นบ่
อันนั้นมา
อ๋อเน่า
แต่ว่าไอ้ บางคนเพิ่นก็แนะนำว่าให้ถอนถิ่มถอนถิ่มแล้วก็เอาปูนขาวเอาคลุกดิน
โรยกันเชื้อติ
ถอนออกแล้วก็ก้นๆๆๆให้มันตากแดดแล้วก็เอาปูนขาวเอา
ฝังติ แต่ว่า ของผมผมก็ฉีดแต่น้ำส้มควันไม้แล้วฉีดผสมขี้หมูนี่เห็นบ่นี่ขี้หมูลิตรขี้หมูเนี่ยมันสิเขียวแบบเนี่ยมันต่างกับป่าที่เฮาผ่านมาบ่ที่เฮาผ่านมาระหว่างทางบ้านไหมสังเกตมากับเจ้าเนี่ยนี่มันของเฮาพุ่นโอ้แตกปุ๊บๆไป
ส่วนมากเขาเจ้าบ่ฉีดบ่
แม่นฮึ บ่แม่นบ่สีคือเจ้าแบบเฮ็ดปลูกมันสไตล์บ้านเฮาไหมครับ
อ๋
สมัยตะกี้
เออแม่นแต่ว่าผมนี่มีผมผู้เดียวก็ยังว่า
อ บ่
เอานี่เขาไร่หนึ่งบ่งต้นป่าปาล์มไต้อ้อยไปป่าปาล์มผมได้40สอบอะครับ
นี่ล่ะนี่ล่ะนะปัญหามันตัวนี้ล่ะนี่
เออ แม่นครับ
เดี๋ยวนี้กำลังระบาดหนักเลยเดี๋ยวนี้
แม่นบ่ครับเป็นหลายแม่นบ่
นี่ เป็นหลายเป็นหลาย
ของผมก็มีอยู่เดะแต่ว่ามันบ่กี่ต้นแต่ว่า
อยู่หันเป็นหลายอยู่
แต่หรือผมสิถอนเอาไปเผาว่ากันไว้ดีกว่าแก้ฮะ
แม่นเพิ่นบอกว่าแฮ่งซั่นล่ะ
บ่
ถอนถิ่นออกไปทำลาย
อืมมันต้องจั่งซั้นแหล้วจั่งว่ามาเบิ่งกันแลกเปลี่ยนกันจั่งว่ามาเห็นแล้วเราจั่งได้รู้ตั่ว
นี่ล่ะปัญหามันตอนนี้เป็นหลาย
บ่บัดนี้ขี้หมูอัดเม็ดเรามาสังเกตมันสิค่อยๆเปื่อยค่อยๆละลายเด้อครับ เนี่ย ตัวใดมันละลายมันก็ละลายตัวใดมันยังมันเออ
อันนี้ อันนี้คือตอนใส่นี่คือเฮาหว่านแม่นบ่นี่ลักษณะใส่ตอนนี้
ถ้า
หว่านไปเลยบ่
ของผมเอื้อยไปเบิ่งใน YouTube ผมลงไว้อยู่เด้อ
บ่
ช่องกานตะลุยผมลงไว้ของผมนี่ ปีนี้ผมทดลอง ผมสิบ่เบิกบ่กบนะครับ
อืม
ผมสิบ่เบิกบ่กบบัดตานี่ ผมจ้างคนเสียหญ้าเหมาไร่ละ450เลยนี่
อ๋อ
เสียหญ้าถากถากลงถากลงบัดนี้เฮามึงข่าวพยากรณ์อากาศ ว่าฝนสิมาอาทิตย์หน้าฝนสิมา3มื้อ
อืม
ผมเอาปุ๋ย รถคูโบต้าใหญ่เห็นไหม
อ่า
มาปึ๊บฝังปุ๋ยเห็นไหม
บ่
ขูดฝังปุ๋ย
อ๋อ
ทั้งหน้านั่งทั้งหน้ารถไถคูโบต้ากำอัดเม็ดหว่าน หว่านหว่านมันก็แค่กบไปเลยนี่ไหมนี่เจ้าของเมืองนี่ผมก็ลองปีนี้ปีแรก
อืม
<laughs> กันบ่รู้ว่าเป็นจังไดแต่ว่า ส่วนตัวก็ว่าโออยู่ได้เหรอครับ
แต่ว่าก็เอารถกบอยู่เป็นบ่นี่
โอ้ ฮะ
ลักษณะรถ
บ้า รถตอนเฮาว่าฝังปุ๋ยเห็นไหม
ระเบิดฝัง
อ๋อ
ปุ๋ย
ปุ๋ยมันเป็นรถ
ปุ๋ยเออมันจะมันกบไปในตัวเห็นไหม
บ่
แม่นแม่นฝัง
ครับ
อ๋ออันนี้บ่ทันเห็นก็เลยบ่ทันได้
ปุ๋ย
แม่นจังว่าลองตัวพูนครับตัวที่ได้ข้ามป่าปามไปทั้งพุ่นทิศตะวันตก2ไร่ได้17ตัน18ตันนะครับตัวนั้น
อืม
ตัวนั้นปลูกห่างประมาณเมตร30ถึงเมตร50ตัวนี้เอารถยกล่องปลูกอยู่
มันสิได้อยู่ดอก อันนี้มันสิได้อยู่เพราะว่ามันร่องใหญ่เนาะมันใหญ่มันก็ได้อยู่ดอก
อ่า กะจังว่าเนี่ยบ่ผมมาละมักล่ำมันนี่ไหมเห็นบ่ มึงล่ำมันมันหมุกนี่ไหมแม่นบ่เอื้อย
อืม
แม่นนี่ของผมเนี่ย ของผมสังเกต นี่ถ้ามัน1ถึง3เดือนแรกนี่เฮาเร่งใบเร่งลำต้นเร่งยอดเลยนี่
อืม
เฮาบ่จำเป็นว่ามันสิยาวขึ้นมันสิมีสูตรกดอยู่แหม
อืม
มีสูตรระเบิดหกกดมัน
แม่นเฮาสิมีสูตรกดของเฮาที่เจ้าเอาซองสีแดงเอ้ยซอง0060ไปเห็นไหม
นี่ล่ะมันกำลัง
นั่นแล้วเออครับ
คันเอ็นแตกจังซี่แล้วนั่นมีแฮงแล้วนี่
แม่ก็ยังว่าบ่บัดนี้ผมต้องสีระเบิดหัวบ่ต่ำกว่า300ไปเลยนี่ นี่ยามมื้อเช้าเฮาบ่ได้เฮ็ดหยังก็มาสีเล่นมันบ่เป็นหยังมันสิกดทันทีเลยได้ยอดเจ้ามึงยอดมันสิกดทันทีเลย นี่ครับอ่ะ
ไอ้ทางพื้นใส่ไปก่อนนี่ฉีดไอ้ทางพื้นใส่ไปฉีดไป
ฮะ ทางดินบ่ครับ
ทางดิน
ทางดินผมใส่30 11 5ครับ กระสอบเปล่าอยู่เฮือนเดี๋ยวผมสิพามึง ครับ ใส่แล้ว ใส่แล้วครับ
แต่ว่า ใส่ ไอ้ 0060 นี่ท่านได้จะละลายมาฉีดทั้งพื้นอีกไป
เออ ผมฉีดละเทื่อนึงครับ
อ๋อ ฉีดเทื่อนึง
เพราะแต่ฉีดวางถังมันทันได้แห้งอยู่ <laughs> งั้นมันฉีดวางมื้อก่อนนี่ละ เอาเว้าตรงๆ เออ ครับ ฉีดแล้วเฮาสังเกตดินเฮาบัดนี้ แต่ว่าเฮาฉีดฮอร์โมน ฉีดหยังทุกครั้ง เฮาจะถิ่มน้ำหมักขี้หมูตัวที่ผมบอกครับ ผมสิบ่แพง ผมสิอันนี้เลย ผมสิใส่ทุกเป้ทุกเป้เลยครับ ครับ ครับ มื้อนี้ก็ขอขอบคุณพี่น้องนะครับ คุณพี่ชื่อหยังครับ เอื้อยหยัง
ชื่อทองยุ่นจ้า
พี่ทองยุ่นมาจากหนองสีบ่ครับ
จ้า
บ้านหยังครับ
บ้านสะอาดนาดีจ้า
บ้านสะอาดนาดีนะครับเด้อ ถ้าเกิดผู้ใดอยากรู้อยากถามว่าทางหนองสีก็ไปถามเอื้อยเพิ่นได้นะครับเด้อ พี่ทองยุ่น บ้านสะอาดนาดีครับ อ้ายเพิ่นมาเยี่ยมมายามแล้วก็มาซื้อขี้หมูอัดเม็ดแล้วก็ฮอร์โมนแล้วก็น้ำหมักขี้หมูอุดหนุนซอยกันไป ก็ขอขอบคุณเอื้อยอ้ายสองคนครับผม สำหรับช่องกานตะลุยการเกษตรก็ขอขอบคุณครับ สวัสดีพี่น้องส่ำนี้ครับผม อ่ะ บ๊ายบายเพิ่นนะครับ เยี่ยมบ่ครับ เยี่ยมบ่ งามบ่ งามบ่ครับ
งาม งาม งาม
โอเคครับ สวัสดีครับ